สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามข่าวการสู้รบกันที่เกิดขึ้นในพื้นที่ทางตอนเหนือของรัฐฉานทุกท่านนะครับในวันนี้นะครับผมก็จะนำข่าวเกี่ยวกับการปะทะสู้รบกันระหว่างทหารพม่าและฝ่ายต่อต้านนะครับที่เกิดขึ้นในพื้นที่ทางตอนเหนือของรัฐฉานยังคงเป็นไปอย่างดุเดือดนะครับไม่ว่าจะเป็นทางทหารโกก้างไม่ว่าจะเป็นทางทหารตาง TNLA นะครับ ล่าสุดในวันนี้นะครับทางทหารตาง TNLA ออกมาประกาศนะครับสามารถยึดได้ฐานทัพของทหารพม่าและสามารถยึดได้ ตัวเมืองเมืองมิดได้สำเร็จนะครับและได้ เผยแพร่นะครับรูปภาพที่พวกเขาสามารถยึดได้อาวุธปืนของทหารพม่าเป็นจำนวนมากนะครับ ฐานทัพของทหารพม่านะครับที่ตั้งอยู่ในพื้นที่จังหวัดเมืองมิด จะมีฐานทัพจักรค่ายี่สิบเอ็ดมาปะค่าคามายะสามสี่แปดคาลายะสองสองสามและคาลายะสองเจ็ดหก เมื่อในวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับในช่วงเวลาบ่ายโมงนั้นถูกทหารกลาง TNLA ร่วมกันปลุกยึดได้สำเร็จทั้งหมดนะครับ ฐานทัพของทหารพม่านะครับที่ตั้งอยู่ในพื้นที่จังหวัดเมืองมิดนี้นะครับ ในปฏิบัติการหนึ่งศูนย์สองเจ็ดภาคสองนี้ทางฝ่ายทหารกลาง TNLA นำกำลังพลเป็นจำนวนมาก เริ่มปลุกโจมตีตั้งแต่เมื่อในวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ การสู้รบกันในพื้นที่จังหวัดเมืองมิดนี้นะครับใช้เวลาประมาณสี่อาทิตย์นะครับถึงจะ ถึงมาในวันที่สามสิบเอ็ดเดือนกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดในช่วงเวลาบ่ายโมงนั้นทางฝ่ายทหารกลาง TNLA ถึงจะสามารถยึดได้ฐานทัพของทหารพม่าที่ตั้งอยู่ในจังหวัดเมืองมิดได้ทั้งหมดนะครับ ฐานทัพของทหารพม่านะครับที่ตั้งอยู่ในพื้นที่จังหวัดเมืองมีดทั้งหมดนั้น จะมีฐานทัพปิวหากงนะครับ สามสี่แปดและฐานทัพคลายะสองสองสามคลายะสองหกเจ็ดและฐานทัพคามายะสามสี่แปด ฐานทัพกินคยองนะครับฐานทัพสวยสยะฐานทัพ และโคกปิ่นฐานทัพและโคกตานและฐานทัพแหลกีนะครับฐานทัพตะยัดต่อฐานทัพหมายตายหกปะเล็ดดินนำ และฐานปิมมันนะครับและโรงพักของตำรวจพม่านะครับอีกทั้ง ที่ทำการข้าราชการในจังหวัดเมืองมีดทั้งหมดนะครับซึ่งในตัวเมืองมีดนี้นะครับตอนนี้ทางฝ่ายทหารกลาง TNLA สามารถควบคุมได้ทั้งหมดแล้วนะครับ ในจังหวัดเมืองมีดนี้นะครับเป็นฐานทัพที่อยู่ภายใต้การควบคุมของจากาค่ายี่สิบเอ็ด เป็นฐานทัพคลายะสองเจ็ดหกและคามายะสามสี่แปดนะครับ ทางฝ่ายทหารพม่านะครับก็พยายามที่จะส่งกำลังทหารมาช่วยนะครับแต่ก็ถูกดักเป้ายิงในระหว่างทางนะครับทำให้ทหารพม่าที่มาช่วยนั้นเสียชีวิตในระหว่างทางกับรถบรรทุกทหารเป็นจำนวนมากนะครับก็ถือว่าทางฝ่ายทหารกลุ่มฝ่ายต่อต้านเขาทำได้ดีเยี่ยมนะครับในขณะที่ทางฝ่ายทหารราง TNLA บุกโจมตีทหารพม่าอยู่นั้นนะครับทางฝ่ายทหารพม่าส่งเครื่องบินเจ็ตไฟเตอร์นะครับมาทิ้งระเบิดใส่ TNLA อย่างน้อย ยี่สิบสี่ ครั้ง และส่งเครื่องบินรบ วาย สิบสอง มาทิ้งระเบิด สามสิบแปด ครั้ง เครื่องบินรบ วาย สิบสอง มาส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ให้แก่ทหารแนวหน้า สิบสี่ ครั้งนะครับและทางฝ่ายทหารพม่าระดมยิงปืนใหญ่อย่างน้อย สองร้อยยี่สิบเอ็ด นัดนะครับส่งเครื่องบินรบมาทิ้งระเบิด ห้าร้อย บอลใส่ในพื้นที่ หนึ่ง ครั้งและยิงจรวดหลายลำกล้องอย่างน้อย สิบแปด นัดนะครับอันนี้ก็เปลี่ยนในขณะที่ทางฝ่ายทหารตรางบุกโจมตีของพวกเขาอย่างหนักในพื้นที่นะครับในการสู้รบกันนั้นนะครับทางฝ่ายทหารตราง TNLA สามารถยึดได้อาวุธปืนกระสุนปืนของทหารพม่าเป็นจำนวนมากนะครับมากกว่า สี่ร้อย กระบอกนะครับซึ่งในนั้นนะครับยึดได้ปืนฮอวิจะนะครับและอาวุธปืนอีกหลายรุ่นนะครับสองร้อยห้าสิบ กระบอกสามารถยึดได้เครื่องยิงลูกระเบิด หนึ่งร้อยยี่สิบ มอ มอ หนึ่งเครื่องนะครับเครื่องยิงลูกระเบิด หกสิบ มม สิบเก้า เครื่องเครื่องยิงลูกระเบิด แปดสิบเอ็ด มม เก้า เครื่องนะครับและอาวุธปืนป้อยพ่าย สาม กระบอกอาวุธปืน อาร์ พี จี สิบหก กระบอกและจำปาสองชุดนะครับอาวุธปืนจิ้นเปียงนอกป้วยสองกระบอกนะครับและเครื่องต่อต้านอากาศยานนะครับหรือว่าเครื่องยิงเครื่องบินนะครับหนึ่งเครื่องอาวุธปืนพกสั้นปิสโตอย่างน้อยสามกระบอกนะครับและอาวุธกระสุนปืนของทหารพม่าอีกจำนวนมากนะครับรวมทั้งหมดนะครับที่ยึดได้อาวุธปืนของทหารพม่าในครั้งนี้นะครับมากกว่า สี่ร้อย กระบอกนะครับในขณะที่ทางฝ่ายทหารราง TNLA นะครับและกลุ่ม พี ดี เอฟ ร่วมกันปลุกโจมตีทหารพม่าในพื้นที่เมืองมิดอยู่นั้นนะครับทางฝ่ายทหารพม่าตั้งใจยิงลูกระเบิดใส่พื้นที่ชุมชนนะครับส่งผลให้มีชาวบ้านเสียชีวิตไปอย่างน้อย สาม คนและได้รับบาดเจ็บ สิบสอง คนนะครับนอกจากนี้โรงเรียนอย่างน้อย สอง หลังได้รับความเสียหายและบ้านเรือนของชาวบ้านอย่างน้อย ห้า หลังคาเรือนถูกไฟไหม้นะครับอันนี้ก็เป็นความเสียหายนะครับในปฏิบัติการ หนึ่งศูนย์สองเจ็ด ครั้งที่สองนี้เองนะครับเพราะว่าครั้งที่หนึ่งนะครับทางฝ่ายชาวบ้านนะครับได้มีการอพยพไปเป็นจำนวนมากแล้วนะครับซึ่งครั้งที่หนึ่งนะครับได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากส่งผลให้ตลาดในเมืองมีดถูกไฟไหม้ไปเกือบทั้งหมดและบ้านเรือนของชาวบ้านได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากนะครับส่วนทางฝ่ายทหารโกก้าง เอ็ม เอ็น ดี เอ นะครับ ก็มีการตักเป้ายิงรถบรรทุกทหารพม่านะครับที่เสริมกำลังพลเข้าไปในพื้นที่จังหวัดลาเชียวนะครับส่งผลให้มีฝ่ายทหารพม่าเสียชีวิตเป็นจำนวนมากตามที่ทางเราได้รายงานไปก่อนหน้านี้นะครับเพราะว่าการปะทะสู้รบกันยังเปลี่ยนไปอย่างดุเดือดนะครับทางฝ่ายทหารพม่านะครับได้มีการส่งเครื่องบินรบไปทิ้งระเบิดใส่โรงพยาบาลในพื้นที่เขตปกครองตนเองโกก้างนะครับหรือว่าในตัวเมืองเล่าไก่นะครับส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยสิบคนและได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวนมากนะครับ อันนี้ก็เป็นการกระทำของทหารพม่านะครับเพราะว่าสูญเสียฐานทัพอย่างหนักอย่างต่อเนื่องนะครับทำให้ทางฝ่ายทหารพม่าอาจจะไม่มีทางเลือกนะครับ จึงได้ส่งเครื่องบินรบไปทิ้งระเบิดใส่ในพื้นที่เล่าไก่ในเขตควบคุมของทหารโกก้างที่สามารถยึดมาได้จากทหารพม่านั่นเองนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ผมตลอดมาและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะครับสวัสดีครับ